อันนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้คุณพิธาด้วย เพราะว่าอิงคิดว่าประชาชนก็รอไม่ไหวแล้ว ประเทศก็รอไม่ไหว ในการที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าต่อค่ะ เราเราต้องมีการเมืองแบบใหม่แล้วที่มุ่งไปเมื่อเมื่อเมื่อประชาชนเลือกมาเคารพเสียงของประชาชน แล้วมุ่งไปข้างหน้าต่อ ไม่ว่าพรรคสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอมาหรือว่าครอบครัวของอิงเองเคยเจอมาเนี่ยเราก็อยากให้มันยุติลงนะคะ แล้วก็อยากให้มีการเมืองที่สร้างสรรค์ จริงอิงก็อยาก คืออย่างพรรคเราอะนะคะ ก็โดนเรื่องเรื่องของกระบวนการยุบพรรคมาแล้วสองครั้งอะนะคะ อิงก็อยากให้เรียกร้องให้ให้ให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้หนักแน่นในประชาธิปไตยนะคะเคารพเสียงของประชาชน ในเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อจะแก้ปัญหาประเทศต่อไป แล้วก็กระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยก็ให้พิจารณาตามตามข้อมูลหลักฐานนะคะ อันนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้คุณพิธาด้วย เพราะว่าอิงคิดว่าประชาชนก็รอไม่ไหวแล้ว ประเทศก็รอไม่ไหว ในการที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าต่อค่ะ เราเราต้องมีการเมืองแบบใหม่แล้วที่มุ่งไปเมื่อเมื่อเมื่อประชาชนเลือกมาเคารพเสียงของประชาชน แล้วมุ่งไปข้างหน้าต่อ ไม่ว่าพรรคสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอมาหรือว่าครอบครัวของอิงเองเคยเจอมาเนี่ยเราก็อยากให้มันยุติลงนะคะ แล้วก็อยากให้มีการเมืองที่สร้างสรรค์ เป็นการเมืองที่พร้อมที่จะพัฒนาประเทศต่อไปจริงๆ โดยเคารพเสียงของประชาชน อืมค่ะ
มีการประเมินสถานการณ์ไหมฮะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยรูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงอะครับ
ตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้พูดถึงเหตุการณ์สมมุตินะนะคะ เพราะว่ามันก็ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำงานของอิงและของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยโจทย์ที่มีอยู่คืออะไร โจทย์ที่มีอยู่อยู่คือพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่ง เราจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกัน เพราะฉะนั้นเราทำตรงนี้ให้เต็มที่ นี่คือโจทย์ของเรา โจทย์ของพรรคเพื่อไทยค่ะ อย่างวันนี้ที่มาเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาคุยกันเรื่องของการปรับเรื่องเรื่อง branding เรื่องอะไรต่อนะคะ เรื่องการสื่อสารของเราต่อค่ะ
ถ้าเกมหุ้นเนี่ยค่ะมันไปพลิกเรื่องของการโหวต
อะไรนะคะไม่ได้ยิน
นายกรัฐมนตรีอะ
อะไรนะ ไม่ได้ยินโทษที
เรื่องของเกมหุ้นนะคะของคุณพิธานะคะมันไปพลิกเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี
เกมหุ้น
แนวทางการตั้งรัฐบาลของเรานะคะยังคงเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนเดิม
อ๋อ แน่นอนค่ะ ฝ่ายประชาธิปไตยประชาธิปไตยต้องจับมือกันไว้ให้แน่นนะคะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจจะสนับสนุนประชาธิปไตยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเคารพเสียงของประชาชนแน่นอน เราก็ต้องเอาเอาไปตามนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวกระบวนการที่จะเกิดขึ้นน่ะ ก็ให้มันเป็นตามกระบวนการ ให้เป็นตามวาระไปค่ะ
ตรงนี้จะบอกได้เลยว่าคุณคุณอิงเนี่ยค่ะปฏิเส ข่าวเรื่องของการที่จะพลิกไปอีกขั้วหนึ่งใช่ไหม
อ๋อแน่นอนค่ะเราไม่มีเราไม่มีแผนที่จะพลิกไปไหนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าตอนนี้มันคืออะไรตอนนี้เรา อย่างไอ้เวลาข่าวที่ออกมาบางทีอิงก็งงเหมือนกันว่า อย่างแบบดิวลับดิวอะไรมันดิวกันตอนไหนอ่ะคือแบบดิวอะไรอิงไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคือถ้าดิวนั้นลับต้องลับมากนะลับจากอิงไปเลยอ่ะคือมันก็ไม่ใช่อ่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้หนักแน่นไว้นะคะว่า เอ่อพรรคเพื่อไทยออกมาแบบนี้ที่คุยกับก้าวไกลแบบนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปค่ะ
ทางการตำแหน่งทางการเมืองอะฮะเห็นบางบางโพลก็มีคุณหญิงก็นั่งรองนายกนั่ง
เออ
รัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่ยังไงบ้างฮะ
ตายแล้ว รู้ก่อนอิงอีกแล้วอันเนี้ย เห็นหลายทีแล้วว่าที่มันเป็นแบบว่าเขียนมาว่าเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างประเทศก็มีล่าสุดไปรองนายกแล้ว
รองนายกครับ
นะคะขอบคุณสำหรับทุกตำแหน่งจริงๆแต่ว่า ไม่ใช่เลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่เลยยังไม่ทราบเรื่องเลยนะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าแผ่นนั้นมาจากไหนเหมือนกันคืออิงคิดว่าอิงน่าจะเห็นพร้อมกับคนที่ดูโซเชียลอะค่ะเห็นพร้อมๆกัน
แล้วทางการตั้ง
แล้วคุณอิงจะมีรับตำแหน่งไหมคะ
อ๋อยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลยแต่ว่า เรื่องที่ออกไปเนี่ยยังไม่เคยรับรู้เลยพูดจริงๆ <laughs> ยังไม่เคยรู้เลยค่ะรู้พร้อมกันพร้อมๆกันนักข่าวรู้ก่อนด้วย
แต่การ การนั่งตำแหน่งฝ่ายบริหารเนี่ยก็ต้องรอดูก่อนใช่ไหมฮะหรือว่า
รอดูก่อนค่ะรอดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูทางผู้มีประสบการณ์หลายๆท่านเนาะที่ที่คุยกันตกลงกันแล้วก็ ระหว่างพรรคร่วมด้วยก็ต้องก็ต้องคุยกันแบบนั้นค่ะ